สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดียจะชวนคุณมาทำความรู้จักตัวเองไปด้วยกันกับเดียนะคะ เหตุเกิดมาจากมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ไว้ว่าอยากมีเพื่อนนั่งคุยแบบนี้ ก็เลยคิดว่าถ้าเราชวนเพื่อนสนิทมาคุยกันเนี่ย เราจะคุยกันเรื่องอะไรดี ก็คงชวนเพื่อนมาสำรวจตัวเองเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นก่อนที่เราจะอยากจะไปรู้จักคนอื่น เราก็ควรจะรู้จักตัวเองให้ดีมากๆซะก่อน งั้นขอเริ่มต้นที่ว่าทำไมการรู้จักตัวเองจริงๆ ถึงเป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตที่ดีขึ้น มันไม่ใช่แค่เรารู้ว่าเราชอบอะไร แต่ลึกไปกว่านั้นคือ รู้ว่าตัวเราเองเนี่ยให้คุณค่ากับอะไร อะไรที่เรากลัว อะไรที่เราพยายามพิสูจน์ โดยที่ตัวเราเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร บางคนอาจจะรู้ว่าเราชอบอะไร แต่ไม่รู้ใจตัวเองจริงๆ ลองคิดตามนี้ดูนะคะ เราอาจจะบอกว่ารู้จักตัวเองเนี่ย เพราะเรารู้ว่าเราชอบกินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล เราเป็นคนไม่ชอบทำงานเอกสาร เราเป็นคนรักอิสระ ฟังดูเหมือนเรารู้จักตัวเองแล้วใช่ไหมคะ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นแค่พฤติกรรมภายนอก มันไม่ใช่แก่นของตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ การรู้จักตัวเองจริงๆ คือการเข้าใจว่าเราให้คุณค่ากับอะไรเป็นอันดับหนึ่ง เรากลัวอะไรจนทำให้เราตัดสินใจทำผิดบางอย่างซ้ำๆเราเชื่ออะไรตั้งแต่เด็กและความเชื่อนั้นเนี่ยยังใช่สำหรับเราตอนนี้หรือเปล่า ตัวอย่างเช่น คนที่โตมาในครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคง ก็อาจจะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่กลัวการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ แม้ว่าลึกๆเนี่ยอยากจะทำธุรกิจ อยากจะย้ายบ้าน อยากจะลาออกจากงานประจำก็ตาม ปราชญ์ชาวกรีกชื่อว่าโสเครติสนะคะ ก็ได้พูดคำหนึ่งเอาไว้ว่าจงรู้จักตัวเอง อันนี้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ การรู้จักตัวเองที่รู้ว่ามากกว่าตัวเองชอบอะไร จะทำให้เราเข้าใจแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้ ลองถามตัวเองแบบนี้นะคะ เรามีแพทเทิร์นความสัมพันธ์ที่ซ้ำๆไหม เรามักจะโกรธเรื่องเดิมๆซ้ำๆหรือเปล่า เราเคยทำงานเกินกำลังเพื่อให้คนอื่นพอใจทั้งๆที่เราก็เหนื่อยมากอยู่แล้วหรือเปล่า คำตอบเหล่านี้ค่ะจะสะท้อนตัวตนของเรา และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ เราเนี่ยมักจะถูกหล่อหลอมให้เชื่อตามสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ตามกระแสสังคม เดียเคยอยู่ในแวดวงการขายที่เขาจะ motivate กันหนักๆเรื่องของการมีรายได้เยอะๆ ครั้งหนึ่งเราก็เคยอยากได้อยากมีค่ะ แล้ววันหนึ่งเราก็เหนื่อยที่จะวิ่งตามเส้นทางนั้น เดียเลยต้องกลับมาถามตัวเองว่าเราอยากมีจริงๆหรอของที่เขาเอามา motivate เราเนี่ย มีมันก็ดีค่ะ แต่เราจะมีมันไปทำไม พอเราตอบตัวเองไม่ได้ค่ะว่าแล้วเดียจะวิ่งตามมันไปทำไม ความอยากได้อยากมีมันก็ลดลงไปเองค่ะ สิ่งที่ได้กลับมาคือเดียไม่ต้องฝืนทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับใจของตัวเองอีกต่อไป เวลาที่เรารู้จักคุณค่าหลักในชีวิตของเราเนี่ยเราจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมเราถึงรู้สึกอึดอัดกับบางอย่างทำไมเราถึงรู้สึกชอบบางอย่าง ยกตัวอย่างนะคะ คนนึงอาจจะให้คุณค่ากับอิสระมากที่สุด การที่ไม่ต้องเข้าออฟฟิศเนี่ยทำให้เขารู้สึกดีรู้สึก happy แล้วเขาก็โอเคกับการที่มีรายได้ที่ไม่แน่นอน คนคนนั้นก็คือตัวเดียเองเนี่ยแหละค่ะ ในขณะที่เพื่อนบางคนเขาไม่โอเคกับการที่ต้องมาลุ้นรายได้ในแต่ละเดือน เขาสบายใจที่จะอยู่ในความมั่นคงนั้นมากกว่า แต่เขาก็ต้องแลกมากับการที่ต้องอยู่ในองค์กรที่จะต้องมีคนมาบอกคุณว่าคุณต้องทำอะไรหรือห้ามทำอะไร จะเห็นว่าชีวิตแบบเดียวกันนะคะ บางคนรู้สึกว่าใช่ บางคนรู้สึกอึดอัดใจ นั่นแหละค่ะ คือพลังของการรู้จักตัวเอง ถ้าเราไม่รู้จักตัวเอง เราจะไม่มีทางตัดสินใจได้ถูกต้องได้เลย เวลาที่มีคนมาถามมาปรึกษาว่า เธอว่าฉันควรลาออกจากงานดีไหม หรือว่าฉันควรจะคบคนนี้ต่อไปไหม คำถามเหล่านี้ค่ะ มันไม่มีใครมาตอบแทนเราได้เลย แม้แต่ว่าคนที่รักเรามากที่สุด หรือคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันกับเรา เพราะว่าคำตอบเนี่ยมีแต่ตัวเราเท่านั้นที่รู้ถ้าเรารู้จักตัวเองดี เราจะสังเกตได้เลยนะคะว่าเราจะตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตเนี่ยได้ไม่ยาก เพราะมันเหมือนกับมีคำตอบชัดเจนอยู่แล้วล่ะว่าชีวิตเราเนี่ยอยากจะไปทางไหน จะทำอะไรจะเรียนอะไร ทุกคนรู้อยู่แล้วค่ะ ว่าเราจะทำไปทำไม ทำเพื่ออะไร เราต้องการอะไรเราถึงทำสิ่งนี้ แล้วพอมันไม่เป็นอย่างใจ คุณจะไม่ไปโทษอะไรนอกจากคุณจะยืนรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจ เพราะว่าเราเลือกของเราเอง เดียวว่ามันมีพลังมากๆเลยนะ มากกว่าการโยนออกไปว่าเราตัดสินใจตามคำแนะนำของคนอื่น ตอนนี้นะคะ เราเริ่มพอจะเห็นภาพแล้วเนาะว่าการรู้จักตัวเองเนี่ยมันคืออะไร แล้วเราจะรู้จักตัวเองได้ยังไงการรู้จักตัวเองคือจุดเริ่มต้นของการมีทิศทาง ส่วนเราจะรู้จักตัวเองยังไงให้ได้มากขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาใช้ 3 วิธีนี้ดูก็ได้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องสามารถ reflect ตัวเองได้ เราต้องสามารถสะท้อนตัวเองได้อย่างตรงไปตรงมา คือเวลามีเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตอะค่ะ เรามักจะมีความรู้สึกกับเหตุการณ์นั้นอยู่แล้ว จากเนี้ยเราจะต้องลองตั้งคำถามว่าทำไมเราถึง happy กับเรื่องนี้ ทำไมเราถึงอึดอัดใจกับคนนี้ ทำไมคำพูดแบบนี้ถึงทำให้เราโอเคหรือว่าไม่โอเค แล้วมันเป็นยังไง เราต้องกล้าที่จะตอบตัวเองแบบจริงใจ เมื่อเราตอบตัวเองได้ค่ะ เราจะเห็นอะไรมากขึ้น นั่นแหละค่ะ เรียกว่าการ reflect ตัวเอง ต่อมาคุณอาจจะต้องลองมองให้เห็น pattern ที่มันซ่อนอยู่ในการกระทำของเรา มันคือเรียกว่าการจับสัญญาณค่ะ ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาในชีวิตของเราอยู่หรือเปล่า มองย้อนกลับไปนะคะ ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจผิดเรื่องเดิมซ้ำๆ ทำไมเราถึงเลือกคบคนแบบเดิมที่ไม่ได้ดีกับใจเราสักเท่าไหร่เลยทำไมเราถึงรู้สึกหมดไฟในการทำงานแล้วก็ต้องเปลี่ยนงานบ่อยๆอยู่เรื่อยๆ การรู้จักตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของอดีตค่ะ แต่มันคือการสังเกตปัจจุบันด้วย เพราะถ้าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาแปลว่าเราเนี่ยยังทำพลาดเรื่องเดิม เราไม่ได้เรียนรู้จากสิ่งนั้นจริงๆ ถัดมาเราอาจจะต้องลองปรับชีวิตตัวเองให้ตรงกับตัวตนของเรามากขึ้น พอเราเริ่ม reflect ตัวเอง เราได้สะท้อนตัวเองแล้วใช่ไหมคะ เราเริ่มจับสัญญาณมองเห็น pattern ซ้ำๆของตัวเองแล้ว ถัดมาคือเราจะต้องเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ทดลองปรับชีวิตของเราค่ะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่ให้คุณค่ากับความเงียบสงบ คุณอาจจะลดเวลาการใช้โซเชียลมีเดียลงก็ได้ เพราะว่าการใช้โซเชียลมีเดียน้อยลงเนี่ย มันจะทำให้คุณไม่ต้องคิดเรื่องของคนอื่นเยอะ หรือถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบปาร์ตี้ คุณก็อาจจะกล้าปฏิเสธโดยที่คุณไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะคิดว่าคุณไม่อยากไปเพราะอะไร คุณก็แค่ไม่อยากไปเพราะคุณไม่ชอบ เทคนิคง่ายๆที่เดียใช้ประจำเลยก็คือเขียนมันออกมาค่ะ เดียมี template คำถามเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองที่ทุกคนสามารถลองเขียนคำตอบดูได้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ถ้าสนใจลองโหลดไปใช้กันดูได้ค่ะ part ถัดมาเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อว่าเมื่อรู้จักตัวเองแล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไงคำตอบก็คือเปลี่ยนได้เกือบทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่การตัดสินใจเล็กๆ ไปจนถึงทิศทางชีวิตในระยะยาว เดี๋ยวเดียจะเล่าให้คุณฟังถึง 4 การเปลี่ยนแปลงหลักๆนะคะ ที่คนส่วนใหญ่จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน พอเรารู้จักตัวเองมากขึ้น หนึ่งเลยคุณจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะคุณจะรู้ว่าอะไรที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ ก่อนหน้านี้บางทีบางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานมากในการตัดสินใจอะไร ลังเลว่าควรจะรับงานนี้ดีไหม ควรคุยกับคนนี้ต่อไหม แต่พอเรารู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะเราจะมีเกณฑ์ส่วนตัวในการเลือกสิ่งที่ตรงกับจังหวะชีวิตของเราจริงๆ ยกตัวอย่างตัวเองนะคะ ที่เล่าไปตอนต้นคลิปว่าเดียอึดอัดกับการทำงานในระบบบริษัท ซึ่งจริงมันก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ แต่ว่าตัวเดียเองนี่แหละที่อึดอัด แต่เดียเนี่ยโอเคที่จะมีรายได้ในแต่ละเดือนไม่เท่ากัน เพราะว่าออกมาทำเองการตัดสินใจลาออกของเดียเนี่ยมันก็เลยผ่านการเตรียมตัวมาแล้วล่ะว่าเดียจะออกมาทำอะไร หรือตอนที่เดียรู้ตัวค่ะว่าตัวเองไม่อินกับการที่จะต้องถูก motivate เรื่องชีวิตหรูหราละแต่อินกับชีวิตที่มีเวลาให้ครอบครัว มีเวลาให้ตัวเอง มีเงินเพียงพอกับปัจจัยสี่ก็พอแล้ว แล้วก็ตัดสินใจหยุดไล่ล่าความสำเร็จที่มันไกลตัวมากๆเนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าคุณตอบตัวเองได้ คุณจะเคลียร์ทุกเรื่องในชีวิตได้เลย แล้วคุณก็จะมีทิศทางในการตัดสินใจว่าคุณจะเอาอะไรไม่เอาอะไร ได้ตรงกับใจคุณมากขึ้น 2. คุณจะมีพลังในการใช้ชีวิตโดยที่คุณไม่ต้องฝืนอะไรเลย ก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะใช้ชีวิตแบบหมดแรงโดยที่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร แต่พอเราเข้าใจตัวเองเราจะรู้ว่าอะไรที่มันเติมพลังให้เรา อะไรที่มันดูดพลังเรา คนแบบไหนที่เราอยู่ใกล้แล้ว happy คนแบบไหนที่อยู่ใกล้แล้วสูบพลังเรา ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ happy กับการไปไหนมาไหนคนเดียว คุณก็จะไม่เสียใจเวลาที่คนบอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่คบเพื่อน คุณเป็นคนแปลก เปล่าเลยคุณแค่ happy ที่คุณเป็นแบบนี้ เวลาที่ใครมาวิจารณ์เสื้อผ้าหน้าผมของคุณว่าเฮ้ยมันไม่โอเคเลยอ่ะมันไม่ทันสมัยเลยอ่ะแต่งตัวเชย คุณก็จะเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ต้องกังวลถึงขั้นไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ที่คนที่เขามาวิจารณ์บอกว่าเออมันดีนะ แต่ตัวเราเนี่ยไม่ชอบ ความสำคัญก็คือว่ากาลเทศะเราถูกไหม ความสะอาดสะอ้านเราโอเคแล้ว สิ่งนี้คือสิ่งที่มันสำคัญมากกว่าค่ะ เพราะว่ารสนิยมเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นตัวอย่างที่ยกขึ้นมาให้เห็นภาพนะคะ 3 คุณจะสื่อสารกับคนอื่นได้ดีขึ้น แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนรอบตัวเนี่ยมากขึ้น พอเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนแบบไหนค่ะ เราก็จะเริ่มไว้วางใจและเราก็ไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองกับใคร สิ่งที่เปลี่ยนคือเราจะกล้าบอกความรู้สึกของเราตรงๆ โดยที่เราไม่ได้รู้สึกผิดค่ะ คนไหนที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัด คนไหนที่ล้ำเส้นชีวิตของเรามากเกินไป เราจะกล้าที่จะสร้างระยะห่างกับเขา โดยที่เราไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำดีจนเกินจริงเพื่อให้ใครมารักเราด้วย เราเลือกคนที่เราจะอยู่ด้วย โดยที่ดูว่าเขาเนี่ยเข้าใจตัวเราจริง ๆ หรือเปล่า ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เริ่มจากการหาคนที่ใช่ค่ะ แต่มันมาจากการที่เราเป็นตัวเองอย่างแท้จริง และเราดูว่าใครยังอยู่กับเราตรงนี้มากกว่า เมื่อเราสื่อสารแบบนี้ได้ค่ะ ความสัมพันธ์มันก็จะแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะทั้งกับคนรักเพื่อนหรือว่าครอบครัว รวมถึงความสัมพันธ์กับตัวเราเองด้วย 4. คุณจะพัฒนาตัวเองอย่างถูกทิศถูกทางแล้วก็ไม่เหนื่อยฟรีๆค่ะ หลายคนพยายามพัฒนาตัวเองโดยที่ไม่รู้จุดหมาย พยายามเก่งขึ้น เพราะว่าทุกคนก็พูดถึงเรื่องการ productivity การพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน อะไรมาใหม่ก็อยากจะเรียนไปซะหมด แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเราเนี่ยอยากเรียนสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ลงทุนเสียเวลาลงคอร์สเสียเงินพัฒนาตัวเองไปเพื่ออะไร สุดท้ายเราก็จะเหนื่อย แล้วก็ไม่รู้สึกเติมเต็มอยู่ดี การรู้จักตัวเองจะทำให้เราเลือกพัฒนาตัวเองได้ในจุดที่ถูกต้อง แล้วพอเรารู้จักตัวเองแล้ว เราจะไม่เอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานของเราอีกต่อไป เราจะเริ่มยอมรับว่าเราไม่ต้องวิ่งเร็วเท่าคนอื่นก็ได้ เราไม่ต้องประสบความสำเร็จในแบบเดียวกับเขา เพราะชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จเพื่อให้ใครมาอิจฉา แต่คือชีวิตที่เรารู้สึกสงบแล้วก็พึงพอใจจริง ๆ มากกว่าค่ะตอนนี้เราคุยกันมาครบแล้วทั้ง 4 part นะคะ ตั้งแต่ part แรกเนี่ยเราได้สำรวจว่าการรู้จักตัวเองที่แท้จริงมากกว่ารู้ว่าแค่เราชอบอะไรเนี่ยเป็นยังไง แต่มันคือการเข้าใจว่าเราให้คุณค่าอะไรกับชีวิต และเราอยากเป็นคนแบบไหนกันแน่ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ อยากจะบอกว่าการรู้จักตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำวันเดียวเสร็จ ตัวเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองบ่อยๆ ว่าตอนนี้เป็นยังไงโอเคไหม ถ้ามีอะไรที่ไม่โอเค เราจะเปลี่ยนแปลงมันยังไง เปลี่ยนแปลงมันได้หรือเปล่า ให้เราค่อยๆเรียนรู้คนที่อยู่กับเรามานานโดยตลอด นั่นก็คือตัวเราเองค่ะ เพราะคนนี้จะไม่มีวันทิ้งเราไปไหน ถ้าเราไม่มีใครเราก็ยังมีตัวของเรา ดังนั้นทำความรู้จักกันไว้ให้ดีนะคะ โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ